หา compact car ในสไตล์รถหรูมีไหม เดี๋ยวไปดูกันสวัสดีครับผมเซลล์ใหญ่สมโภชนะ วันนี้มีรถ Eco Car สไตล์ compact มานำเสนอ นั่นก็คือ NISSAN NOTE ครับ หนึ่งจุดสอง วี แอล ทะเบียนปี สิบเจ็ด สีแดงมาพร้อมด้วยกระจังหน้า ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ Daytime Running Light มาให้ พร้อมด้วยไฟตัดหมอกมาพร้อมกับแม็ก หนึ่งแปดห้าหก ห้าสิบห้า กระจกมองข้าง ไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีกล้องรอบทิศทาง กุญแจเป็น Immobilizer แล้วนะครับ ตัวท็อปก็จะมีสปอยเลอร์หลังพร้อมกับไฟเบรก แอล อี ดี ดวงที่ สาม นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี รูปทรงบูมเมอแรงนะครับ สีเดิมทั้งคันจากโรงงานสวยมากคันนี้เป็น compact car ที่สวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมภายในกัน ครับและสำหรับภายในของ NISSAN NOTE คันนี้นะครับ มาพร้อมด้วยเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับลายตารางสีดำตัดกับสีเบจภายในห้องโดยสารค่อนข้างกว้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น legroom หรือ headroom กว้างมากเบาะคู่หน้าก็สวยครับและ NISSAN NOTE คันนี้นะครับนอกจากอุปกรณ์ที่เป็นมาตรฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส ยังมีระบบ Intelligent Driving เพิ่มเติมขึ้นมา นั่นก็คือมีเซ็นเซอร์เตือนการชนที่ด้านหน้า มีระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนรถออกนอกเส้นทางที่ความเร็ว เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีกล้องตรวจจับบุคคลรอบทิศทาง มีระบบดับเครื่องอัตโนมัตินะครับ Idling Stop นะครับ มีระบบช่วยออกตัวทางลาดชัน อุปกรณ์พวกนี้นี่น่าจะหาได้จากรถที่แบบรถหรูๆนะครับ แต่มีใน Eco Car คันนี้ครับพวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function ควบคุมเครื่องเสียง พร้อมกับปุ่มรับโทรศัพท์ จอเป็นจอ Android แล้วนะครับ Air Auto คอนโซลกลางเป็นสีดำ Piano Black ตัดกับสีบรอนซ์เงิน มีกล้องถอยมาให้ มีจอถอยกล้องมองภาพรอบทิศทาง ไมล์วิ่งน้อยมาก ไมล์วิ่ง ห้าหมื่น นะครับสำหรับขุมกำลังของ NISSAN NOTE คันนี้นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ให้แรงม้าอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า แรงม้า พร้อมกับเกียร์ ซี วี ที ออโต้ภายในห้องเครื่องก็เดิมๆนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบเพจสวยๆ คมๆคันหน้าเดิมห้องเครื่องไม่มีเยิ้มเป็นไงครับสำหรับ NISSAN NOTE Eco Car คันนี้ สวยงามหรูหรา ระบบความปลอดภัยมีมาให้เยอะตัวท็อปตัวนี้ออกห้างนะครับ หกแสนสี่หมื่น นะครับ วันนี้ผมเปิดราคาให้เราเล้าเลยนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่เมื่อคุณเห็นคลิปแล้วคุณรีบติดต่อมาผมให้ส่วนลดไปเลย สองหมื่น บาท เหลือ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ